ในที่สุดเราก็สอบติดแล้ว
เราจะได้เป็นพยาบาลด้วยกันแล้วนะเอ้ย
ไปไหนเราก็จะไปด้วยกัน เพราะเราเป็นเพื่อนรักกันไงนิว
เราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไปนะเอ้ย
โอเคเลยนิว
เออขอโทษนะครับ ห้องทะเบียนไปทางไหนอะครับ ห้องทะเบียนไปทางไหนครับ
ห้องทะเบียน
เอาห้องทะเบียนไปทางนู้นค่ะ
ทางนู้นค่ะ
อ๋อ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ย้ายมาใหม่เหรอ
หุยหล่อจัง
เอ้ย ตอนเที่ยงไปกินก๋วยเตี๋ยวปะ
วันนี้เราไม่ว่างอ่ะนิว เธอไปกินคนเดียวได้ไหม
อะไรอ่ะ เป็นเพื่อนกันมาสิบปีเราไม่เคยแยกกันกินข้าวเลยนะ
ก็วันนี้เรามีธุระ
เอ้ย
พี่แกฟี่คะ
ว่าไงครับ
ไปกินข้าวเที่ยงด้วยกันไหมคะ
อ๋อ ได้ครับ
ข้าวมื้อนี้อร่อยมากเลยค่ะ สงสัยเป็นเพ่อกินกับพี่เกฟฟี่แน่เลย
<laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
นิว ฉันหาเธอตั้งนานเธอจำพี่เกฟฟี่เด็กใหม่ได้ปะ
อืม จำได้
วันนี้ฉันได้ไปกินข้าวกับพี่เขาด้วยแหละ ยิ่งอยู่ใกล้ยิ่งหล่อ ตัวก็หอมหอม นิว
วันนี้ฉันจะไปบอกชอบพี่เกฟฟี่ เธอต้องแพ้ฉันแน่ๆนางเอ๋ย
พี่เกฟฟี่
ว่าไงครับน้องเอ๋ย
อืมพี่เกฟฟี่มีแฟนหรือยังคะ
เอ่อ ยังไม่มีครับ
เป็นแฟนกับหนูไหมคะ หนูแอบชอบพี่มานานแล้ว
ก็น่ารักดีนะ เอาดิ
อุ๊ย
<laughs>
โอ้ยวันนี้เป็นวันมอบตัวเข้ามหาลัย ทำไมนิวยังไม่มา ติดต่อก็ไม่ได้ ทำยังไงเนี่ย นิวหายไปไหน นี่ก็ผ่านไปแปดปีแล้วที่ติดต่อนิวไม่ได้ เธอหายไปไหน เราคิดถึงเธอจังเลยนิว
เอ่อ ที่นี่มีสินค้าของสกินทิฟฟิกไหมคะ
มีค่ะ นิว
เอ้ย
เธอไปอยู่ที่ไหนมา ฉันตามหาเธอตั้งนาน ฉันคิดถึงเธอมากรู้ไหมนิว
นี่เธอมาเปิดร้านเครื่องสำอางเหรอ
ใช่ เราไม่ได้เรียนต่อ เพราะเราสัญญาว่าจะเรียนต่อพยาบาลด้วยกัน แต่เธอก็หายไป
เออคือ
ที่รักครับ
อ้าวที่รัก
เราว่าจะออกไปรับลูกก่อนนะ
เอยกับพี่เกฟฟี่
เราแต่งงานกันนานแล้วน่ะ ว่าจะเชิญเธอแต่ติดต่อเธอไม่ได้
ยินดีด้วยนะ เราขอตัวกลับก่อนนะ
โอ้ร้อนมากเลยเหนื่อยเอาเนี่ย
เต๋ามีออเดอร์แซนด์วิชเพิ่มอีก อ่ะ พอดีเลยไปส่งต่อเลยนะ
ส่งไหนไกลไหม
ตรงข้ามปั๊มน้ำมันนู่น
ไกลจังปั่นจักรยานส่งแซนด์วิชจนปวดขาหมดแล้วเนี่ย
ทำไงได้ก็เราไม่มีมอไซค์นี่ ไปไปไปรีบไป
เพื่ออนาคตของเราสู้เว้ย
น้องคะ พี่ทานแซนด์วิชของน้องและอร่อยถูกใจมาก
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ พอดีว่าพี่จะทำโรงทาน เลยจะสั่งแซนด์วิชของน้องอ่ะพันชิ้น
โห ได้เลยค่ะ ลูกค้า ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
อีกสามวันเอาไปส่งให้พี่ที่วัดเลยนะ
เออ ไกลไหมคะคุณพี่
อืม ห่างจากนี่ประมาณสิบกิโลค่ะ
หนูคงไม่สะดวกรับงานนี้ค่ะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ
เฮ้อเสียดายจัง อุตส่าห์ว่าจะได้ขนมอร่อยๆไปทำโรงทาน
รอหน่อยนะ ความฝัน นิวเธอเป็นอะไร เห็นนั่งหน้าเครียดๆตั้งแต่กลับมาแล้ว
เต๋าเราไปผ่อนมอไซค์กันสักคันไหม
เราก็มีจักรยานอยู่นี่ อีกอย่างหนึ่งเราก็ต้องเก็บเงินไว้สร้างบ้าน
แต่ถ้ามีรถเราก็จะส่งขนมได้เยอะขึ้น และเราก็จะเก็บเงินสร้างบ้านได้เร็วขึ้นนะเต๋า
อืม ก็จริงนะ
ยามาฮ่าฟินมาแล้วครับ
ว้าว รถมาแล้ว
อือหือ ว้าวยามาฮ่าฟิน ดีไซน์สวยมาก ไฟหน้า modern สุดๆ คิดไม่ผิดเลยที่เลือกรุ่นนี้
รุ่นนี้ยามาฮ่ากล้ารับประกันยาวนานห้าปีแบบไม่จำกัดระยะทางเลยนะครับ
ดีเลยค่ะ พวกหนูต้องขับส่งออเดอร์ตลอดน่าจะคุ้มสุดๆไปเลย
งั้นเหมาะเลยครับรถรุ่นนี้ประหยัดน้ำมันสุดๆเติมน้ำมันก็ง่ายด้วยนะครับแค่ไขกุญแจที่เดียวตรงนี้ วัสดุเกรดพรีเมียม แข็งแรง ไม่บอบบางไม่แตกง่ายขับไปก็ไม่สั่นมีให้เลือกหลายรุ่นทั้งล้อแบกล้อซี่ ตามความชอบได้เลย
โห ประหยัดน้ำมันมาก นี่ขนาดขับส่งออเดอร์ทั้งวันนะเนี่ย
เต๋ามีออเดอร์อีกห้าสิบชิ้น
จัดมาเลย มียามาฮ่าฟินสักอย่าง ส่งได้ทั้งวันอยู่แล้ว
อากาศร้อนพกน้ำไปกินด้วยนะ
ขอบคุณนะครับ นี่ดีนะ มีช่องใส่ของด้านหน้าด้วย โคตรเท่เลย
ขับรถดีๆนะ สั่งแซนด์วิชร้อยชิ้นเหรอคะ ได้ค่ะ เดี๋ยวรีบไปส่งให้นะคะ
ความฝันของเราเป็นจริงแล้วนะ
เรามีบ้านเป็นของตัวเองแล้ว
ขอบคุณนะยามาฮ่าฟินที่อยู่เคียงข้างกันมาหลายปีสบายใจเพราะใช้ฟิน
สบายใจพอใช้ฟิน
ส้มตำร้านนี้นัวมากวันหลังเราไปกินอีกเนาะ
ได้เลยร้านนี้ถูกใจฉันมาก
มากเลยเหรอ
มาก
ฉันไปทำงานก่อนนะ
พี่คะแนะนำสีผมให้หน่อยค่ะ
ได้เลยค่ะ คุณน้อง อยากได้เป็นตัวไหนคะ แนะนำเป็นตัวนี้เลยค่ะ คุณน้อง สีนี้เหมาะกับคุณน้องมา
ขอโทษค่ะ
กมาก เอ้าลูกค้าคะลูกค้าเป็นไร ขาดไม่ได้เลยกาแฟเนี่ย อุ๊ย นั่นคุณมิทีนชายหนุ่มที่ฉันหลงไหล สวัสดีค่ะ คุณมิทีน
โอ้สวัสดีครับ
วันนี้อยากได้อะไรดีคะ เดี๋ยวน้ำพริกแนะนำ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมนี่มือเอง
คุณมิทีนค่ะ ให้ดิฉันแนะนำได้นะคะ
ผมบอกว่าไม่เป็นไรครับ
ก็ฉันอยากแนะนำให้คุณนี้ค่ะ
คุณมิทีนคะคุณมิทีน
คุณมิทินคะคุณมิทิน คุณมิทินคะ
น้ำยาบ้วนปากที่คุณสั่งมาแล้วค่ะ
ขอบคุณนะพวกคุณพอลล่าที่มาช่วยชีวิตผม
นี่ค่ะ
อะน้ำยาบ้วนปากไม้บาซินสูตรคูมิน
ให้ฉันเหรอคะ
ใช่ครับคนทำงานบริการต้องคุยกับลูกค้าครับเอาตัวนี้ไปใช้นะ
น้ำยาบ้วนปากไมบาซินสูตรคูมิ้นช่วยลดกลิ่นปากปากสะอาดลมหายใจหอมสดชื่นไม่เผ็ดไม่แสบปาก
ขอบคุณนะคะที่แนะนำสิ่งดีๆให้ฉัน
ตอนนี้มีโปรหนึ่งแถมสองได้น้ำยาบ้วนปากสองขวดและเม็ดองสิงหนึ่งซองผมให้คุณหมดเลยครับ
ขอบคุณนะคะ คนอะไรทั้งหล่อทั้งใจดี
น้ำยาบ้วนปากไมบาซินมีอีกหลายสูตรให้เลือกสามารถเลือกซื้อตามสูตรที่ชอบได้เลย
เพราะกินปากเป็นเรื่องสำคัญนะ
ชวนเพื่อนไปเตะบอลดีกว่า มิทิน
มีตีนไม่อยู่เป็นมิยูได้ไหมครับ
เอ้า มิทินไม่อยู่เหรองั้นมินยูไปเตะบอลกับเราได้ไหม
ได้ครับเดี๋ยวผมไปหยิบของเด็ดอย่างหนึ่งก่อน
ไป ไปครับมินยู มิทินเฮ้ยมินยูฟอร์มนายระดับจังหวัดเลยว่ะมีเคล็ดลับไหม
นี่ไงของเด็ดระดับเมืองกาญ การ์นิเยมิน เอ็กโนไฟเจนเทิลคลีนเชอร์เจลล้างหน้าสู้สิวแบบไม่ทำร้ายผิว
เอ้าเกี่ยวอะไรอ่ะ
ก็บทห่วงเลี่ยงสิวเลี่ยงผิวแพ้เหงื่อฝุ่นแดดอะไรก็ไม่กลัวหน้าแพ้หน้าพังซ้อมบอลได้แบบ ยังหล่อไงครับจุกู้ยาจี ใช้ต่อเนื่องสิวลดลงไม่ทำร้ายผิวแถมสภาพผิวไหนก็ใช้ได้
เฮ้ย หรือว่า มิยูก็คือมิทิน หรือว่า สวัสดีครับท่านประธานผมชื่อเต๋าครับมาสมัครเป็นคนขับรถ
ดูการแต่งตัวนะผ่านไหม
ผมมาจากบ้านนอกครับ แต่ถ้าผมได้ทำงานผมจะปรับตัวใหม่ครับท่านประธาน
พี่มิทีนพานิวไปช้อปปิ้งหน่อยค่ะ
รับรับรับทำงานตอนนี้เลย
ครับครับขอบคุณครับท่านประธาน
หยุดยืนรออยู่ตรงนี้แหละ
ไม่ให้ผมเข้าไปด้วยเหรอครับ
ดูแต่งตัวสิเอากระเป๋าฉันมา
แต่ท่านประธานสั่งให้ผมตามคุณหนูไปทุกที่นะครับ
ไม่ต้อง พี่มิทีนเอาใครมาเป็นคนขับรถให้ฉันเนี่ยหาดีกว่านี้ไม่ได้หรือไง เดี๋ยวฉันจะไปช็อปร้านนี้ก่อนอะรออยู่ตรงนี้นะไม่ต้องตามมา
ฮัลโหลครับท่านประธาน ตอนนี้คุณหนูเลือกเครื่องสำอางอยู่ครับครับท่านประธานสวัสดีครับ คุณหนูเป็นอะไรครับ
กระเป๋าฉันเธอเอากระเป๋าฉันมาวางมั่วแบบนี้ได้ยังไงเธอรู้ไหมว่ามันใบละเท่าไหร่นายเต๋า
ผมขอโทษครับคุณหนูผมไม่รู้ว่ากระเป๋าใบนี้มันแพงครับ
ฉันจะให้พี่มิทินไล่นายออก พี่มิทินพี่มิทินไล่เต๋าออกเลยนะคะ
แกทำอะไรน้องซันนายเต๋า
กระเป๋าอ่ะมันเอากระเป๋ารุ่น limited ของนิวอ่ะไปวางมั่วค่ะพี่มิทินดูสิเป็นรอยหมดเลย
นายทำแบบนี้ได้ยังไง
ผมขอโทษครับท่านประธานผมไม่รู้จริงๆครับ
พี่มิทินต้องไล่ในเต๋าออกนะคะ
ผมขอโอกาสหน่อยนะครับท่านประธานผมจะปรับตัวใหม่ครับผมขอโทษครับท่านประธาน
ให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งไปปรับปรุงตัวใหม่
พี่มิทิน